ค่ะสำหรับบทปฏิบัติการนี้นะคะจะเป็น บทปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคการแยกเชื้อจุลินทรีย์ให้บริสุทธิ์นะคะ เชื้อบริสุทธิ์ของจุลินทรีย์นะคะ หมายถึงเชื้อจุลินทรีย์นะคะที่ประกอบไปด้วยเซลล์ของจุลินทรีย์ชนิดเดียวนะคะ ที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะคะสำหรับการแยกเชื้อจุลินทรีย์ให้บริสุทธิ์นะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายเทคนิคนะคะ เช่นนะคะ เทคนิค การขีดเชื้อในอาหารวุ้นนะคะ หรือจะเป็นเทคนิคการเกลี่ยเชื้อในอาหารวุ้นนะคะ โดยเทคนิคการ ขีดเชื้อบนอาหารวุ้นนะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า streak plate technique นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในการแยกเชื้อจุลินทรีย์ให้ได้โคโลนีเดียวๆนะคะ ในขณะที่เทคนิคการเกลี่ย เชื้อบนอาหารวุ้นนะคะ จะประกอบไปด้วยเทคนิคด้วยกันสองเทคนิคนะคะ ก็คือเทคนิคที่เราเรียกว่า Spread Plate Technique นะคะ และเทคนิค Pour Plate Technique นะคะ สำหรับ การขีดเชื้อบนอาหารวุ้นนะคะ จะมี การขีดเชื้ออยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นการขีดเชื้ออย่างง่ายนะคะ รูปแบบที่สองนะคะ เป็นการขีดเชื้อแบบตัดกัน หรือที่เราเรียกว่า cross streak นะคะ ซึ่งต่อไปจะได้ทำการสาธิตเทคนิค ที่เรียกว่า cross streak นะคะ ค่ะสำหรับการสาธิตการขีดเชื้อนะคะ หรือเทคนิค cross streak นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับการปฏิบัติงานทางด้านจุลชีววิทยานะคะ นักศึกษาจะต้องคำนึงถึง aseptic technique นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคพื้นฐานที่มีความสำคัญอย่างมากในงานทางด้านจุลชีววิทยานะคะ โดย aseptic technique นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ บริเวณที่เราจะทำงานนะคะ หรือทำปฏิบัติการนะคะ บริเวณที่เราจะทำปฏิบัติการจะต้องฉีดฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะต้องมีการ จุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ใช้ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เราทำงาน แล้วก็เช็ดทำความสะอาดมือไม้ที่เราใช้ในการทำปฏิบัติการนะคะ ค่ะสำหรับการสาธิตนะคะ การขีดเชื้อด้วยเทคนิค cross streak นะคะ เราก็จะต้องทำการนะคะ ลนจานเพาะเชื้อก่อนนะคะ แล้วทำการเผาหลูบนะคะ ให้ร้อนแดงนะคะ ซึ่งเป็น aseptic technique อย่างหนึ่งนะคะ ที่ ใช้ในงานจุลชีววิทยาทั่วไปนะคะ เผาหลูบให้ร้อนแดงนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้หลูบเย็นนะคะ เผาหลอดเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ใช้หลูบนะคะ เขี่ยเชื้อจุลินทรีย์ในหลอดอาหารนะคะ ขึ้นมาจำนวนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะทำการเปิด เปิดเพจนะคะ ใช้หลูบนะคะ ลากลงไปบนอาหารวุ้นนะคะ เป็นรอยขีดที่หนึ่งนะคะ พอเสร็จรอยขีดที่หนึ่งนะคะทำการเผาหลูบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผาหลูบให้ร้อนแดงเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นการกำจัดเชื้อจุลินทรีย์นะคะ เพื่อ เพื่อลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์นะคะ จาก รอยขีดรอยที่หนึ่งนะคะ รอให้ หลูบเย็นนะคะ จากนั้นเราจะขีดเชื้อรอยที่สองนะคะ โดยให้หลูบนะคะ ลากทับผ่าน รอยขีดรอยแรกนะคะ เสร็จ รอยขีดรอยที่สองนะคะ ก็ทำการ เผาหลูบอีกครั้งหนึ่งเพื่อลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ ที่อาจจะติดมากับตัวหลูบได้นะคะ รอให้เย็นนะคะ เปิดเพจนะคะ ขีดรอยที่สามนะคะ โดยให้ ทับกับรอยที่สองนะคะ ลากทับกับรอยที่สองนะคะ เผาลูกค่ะ รอยสุดท้ายนะคะ ให้ ขีดเชื้อให้ทับรอยที่สามนะคะ โดยไม่ให้ไปทับรอยที่หนึ่งนะคะ เผาลูปนะคะ เพื่อเป็นการกำจัดเชื้อนะคะ ที่อาจจะปนเปื้อนหรือติดอยู่ที่ลูปนะคะ การขีดเชื้อนะคะ เมื่อเราขีดเชื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำจานเพาะเชื้อที่ขีดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปบ่มในตู้ บ่มเชื้อนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาสังเกตการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ต่อไปค่ะ